มีหลายคนถามว่า เรื่องเงิน มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ มันเป็นเรื่องการที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรนหรือว่าขยัน หรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ รู้สิ่งนี้ คุณจะเศรษฐกิจดี ทุก สถานการณ์ เรื่องเงิน เป็นเรื่องของ energy ทำไมตลอดระยะเวลาไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสัก เป็นร้อยเป็น ตั้งแต่สมัยพุทธกาลทำไม สมัยก่อนถึงมีเศรษฐีเกิดขึ้นทั้งที่เมื่อก่อนมันไม่มีออนไลน์ไม่มี อะไรที่เราขายณปัจจุบัน เพื่อนๆลอง นึกย้อนดูนะ เพราะว่าที่จริงแล้วนะคะเงินเนี่ยเป็นเรื่องของ energy แล้วก็พลังงาน เพราะฉะนั้น ที่มาคำสอนที่เราจะเคยได้ยินในพุทธศาสนาของเราก็คือทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราสามารถสำเร็จได้ด้วยแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ใช่เพราะฉะนั้นนะคะ เทคนิควิธีการที่จะทำให้เราเป็นคนโชคดี ขาขึ้น เหนือทุกๆห้วงเวลาของเศรษฐกิจ คือการที่คุณปรับโฟลว์ของใจ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอาชีพอะไรหรือว่ามีกิจการ มีอะไรที่มันเป็นแบบในระดับของ มนุษย์ ให้ค่านะคะ มันคือเรื่องของพลังงานนั่นแหละ อับราฮัมฮิก นัก เขียนชาวอเมริกานะคะซึ่งจะมาในสาย Energy บอกว่า Energy of Money Energy คือพลังงานใจ ในใจของคุณอะ มันคือเรื่องของ Money เพราะฉะนั้นจิตใจ กับ Money ถึงเกี่ยวข้องกันไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในเศรษฐกิจขาขึ้นขาลง โลกภายนอกแต่ถ้าภายในของคุณไม่ลงตามโลกคุณจะมีเศรษฐกิจขาขึ้นตลอดกาลเพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับเพื่อนท่านไหนที่ถามว่าจะสร้างชีวิตในท่ามกลาง สภาพเศรษฐกิจ สงครามหรือว่าณที่เราเป็นอยู่เราจะทำยังไงปรับโฟใจค่ะ 1.1 ที่คุณต้องปรับโฟใจคือคุณอย่าให้ไว้ของคุณตกคุณต้องเข้ามาในโลกข้างในและรู้ไหมคะว่าโลกภายนอกอ่ะมันเป็นผลลัพธ์ แห่งจิตของเราเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเหนือสิ่งทั้งปวงทุกอย่าง สำเร็จได้ด้วยใจ สำเร็จคือตัวหยุด คำสอนของหลวงพ่อสด เพราะฉะนั้น อย่าดูข่าว สิ่งที่จะทำให้คุณไม่ดูอะไรเลยคือพลังแห่งการตัดสินใจ ลองตัดสินใจดูสิคะว่าสิ่งเดิมๆเราทำอะ ผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิม แล้วก็เป็นคำหนึ่งที่ลีใช้ดำรงชีวิตมานะคะ มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่หวังอยากให้ผลลัพธ์เปลี่ยน แต่ยังทำอะไรเหมือนเดิมซ้ำๆคำของบุรุษที่ ทรงพลังแล้วก็จีเนียสที่ของไอน์สไตน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือ ตัดสินใจ พลังของการตัดสินใจจะทำให้คุณเลิกทำสิ่งเดิมๆ ถ้าวันนี้ผลลัพธ์เราอยากจะเป็นคนที่ขาขึ้น เราก็ต้องทำอะไรอะ ที่คนขาขึ้นเขาทำอะเพราะฉะนั้นเกิดจากความเชื่อนะคะ อย่าลืมว่า the money of energy money คือพลังงาน สิ่งที่มีค่าและมหาศาลที่สุดคือพลังงานในตนของคุณ เพราะฉะนั้นมาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วคุณจะเป็นคนที่สร้างชีวิตจากพลังงาน เพราะพลังงานมันคือตัวเหนี่ยวนำขับเคลื่อนเราทั้งหมดอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชื่นชอบเนื้อหาสาระ ดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเปลี่ยนผลลัพธ์ภายในใจคุณก่อน แล้ว ความโชคดี มันจะตอบแทนมาเป็น จำนวนเงินในบัญชีมันอัพขึ้น แล้วก็ กิจการของคุณมันจะเติบโตขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่า กัลยาณมิตรต่างๆ จะดึงดูดเข้ามาด้วยพลังงานของคุณ เพราะเราไม่เคยได้อะไรที่เราไม่ได้เป็น สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ